แคมเปญ XpenderCross ตัว 2020 นะคะ เดือนนี้เรามีแคมเปญพิเศษคือ ดอกเบี้ย 0% 48 งวดไปเลยค่ะ หรือถ้าลูกค้าอยากใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ดาวเพียง 39,000 ค่ะ เราจะได้ทั้งท้ายไฟฟ้า จอหน้าจอกลางและสเกิร์ตรอบคันค่ะ และสิทธิพิเศษของโปรโมชั่นภายในเดือนนี้ ถ้าลูกค้าจองภายในเดือนนี้ เราจะแถมเคลือบแก้วให้ไปเลยค่ะ เคลือบแก้วรอบคันนะคะ พอเคลือบปุ๊บมันก็จะเงาวิ่งทั้งคันเลยค่ะ และอีกพลาดไม่ได้ก็คือว่าถ้าลูกค้ามีเป็นข้าราชการเราได้เพิ่มอีก 10,000 บาท และถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าเก่ามิตซูจะได้ลดเพิ่มอีก 10,000 บาทเช่นกันนะคะ แต่สิทธิ์2สิทธิ์นี้เราจะเลือกได้แค่สิทธิ์เดียวนะคะ จะเอามารวมกันทั้งหมดไม่ได้นะคะ ค่ะ และถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจโปรโมชั่นแคมเปญที่เหน่งเสนอไปเบื้องต้นเมื่อกี้นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อกับเหน่งทางช่องทางนี้เลยค่ะ แล้วมาพบกับแคมเปญดีๆ กับเหน่งมิตซูพระราม2นะคะ ได้ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกด